เอา ก่อนที่สิไปเบิ่งวิดีโอก็ฝากกดติดตาม แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเด้อครับผม เพื่อสิได้บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับ เอาพร้อมแล้วก็ไปเบิ่งวิดีโอกันเลยครับผม
เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้มาพบพ้อกันอีกคือเก่าเนาะครับผมมื้อนี้ก็มีเมนูมาเสนอคือเก่าล่ะพี่น้อง อันนั้นก็คือ เมนูแบบง่ายๆเนาะครับผมวิธีทำไข่น้ำเนาะครับผมเอาเฮามาเบิ่งเครื่องปรุงเลยกับองค์ประกอบเลยพี่น้องว่ามีหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ เครื่องปรุงหลักๆก็จะมีซีอิ๊วขาว แล้วก็จะมีรสดี แล้วก็จะมี หอมสดนะพี่น้องเนาะซึ่งหั่นไว้เรียบร้อยแล้ว <laughs> แล้วก็มีหอมหัวใหญ่เนาะครับผม สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือไข่เนาะพี่น้องเนาะ เอาถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปเริ่มลงมือเฮ็ดพร้อมกันเลยครับผม เอาขั้นตอนแรกเราก็มาค้างหม้อไว้ซะก่อนเนาะครับผม หลังจากนั้นเราก็รอให้น้ำเดือดซะก่อนเด้อพี่น้องบาดนี้เฮา เอาบาดนี้น้ำก็เดือดได้ที่ได้ที่แล้วพี่น้องบาดนี้เฮาก็เอาเครื่องปรุงลงเลยเนาะครับผม ซีอิ๊วขาวแล้วก็ตามด้วยรสดีลงไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งก็เป็นเมนูง่ายๆเนาะครับผม ตามด้วยหอมหัวใหญ่เนาะครับผม จากนั้นเราก็รอให้หอมหัวใหญ่สุกซะก่อนเด้อพี่น้องบาดนี้ เราจะค่อยเอาไข่ใส่สำหรับไข่ที่เราสิเฮ็ดไข่น้ำนี่พี่น้อง เราจะเราจะต้องตีซะก่อนเนาะครับผม ตีแบบเราเฮ็ดไข่เจียวนั่นล่ะพี่น้อง เอา พอหอมหอมใหญ่หอมพอหัวหอมใหญ่สุกแล้วเนาะครับผมเราเอาไข่ที่เราตีไว้เนี่ยลงเลยพี่น้องบาดนี้ ซึ่งก็เป็นเมนู ง่ายๆประหยัดประหยัดเนาะพี่น้องเนาะเหมาะกับยุคนี้เลยครับผม <laughs> เอาหลังจากที่ ไข่สุกดีแล้วพี่น้องเราก็ใส่หอมสดลงไปเลยครับผม ถ้าตักไปซิมบัดนี้พี่น้องเฮาเสร็จแล้วครับผม ก็เป็นเมนูง่ายๆเฮ็ดแป๊บเดียวเนาะครับผมบ่ต้องเฮ็ดโดนเนาะครับผม เอาบัดนี้พี่น้อง มาลองซิมเบิ่งครับผม ว่ารสชาติจะเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะสิผ่านบ่ เป่าก่อนมันร้อน <laughs> อืม หวานหอมหัวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะเอารสชาติได้การอยู่ครับผมสุดยอดครับ เอาก็เป็นอันเสร็จสิ้นเนาะครับผม หากเข้ามาเบิ่งแล้วถ้ายังบ่ทันกดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ในเด้อพี่น้องเพื่อได้เป็นกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะครับผมแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกิ้งให้นำเด้อครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะไว้เจอกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ เอา ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเนาะครับ <laughs>